สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทเอกสำอวนรองผู้บัญชาการทหารบกแห่งกองทัพภูมินและเป็นผู้บัญชาการทหารภูมิภาคที่ห้า พบปะหารือกับพลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐผู้บัญชาการหน่วยป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดของไทย ที่สะพานเขตซอด่านชายแดนพรมเพื่อยืนยันสถานการณ์ความสงบตามแนวนโยบายหยุดยิงที่รัฐบาลทั้งสองประเทศเห็นชอบร่วมกันพร้อมทั้งมีการจับมือเต็มไปด้วยสัญญาณแห่งมิตรภาพ การพบปะครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อสานต่อความสัมพันธ์ในระดับพื้นที่ ข้อตกลง สี่ ข้อทั้งสองฝ่ายได้หยุดยิงตั้งแต่เที่ยงคืนตามข้อตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกัมพูชา เราจะไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังและอาวุธจากที่ปัจจุบัน หลังจากที่มีการประชุม จี บี ซี จะจัดให้มีการประชุม อาร์ บี ซี ที่จังหวัดไพลินโดยผู้ว่าราชการจังหวัดไพลินได้เตรียมการในเรื่องของสถานที่ไว้รองรับแล้วเรียบร้อย เราจะมีการพูดคุยกันและพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนเดิมเนื่องจากกปชจตและพทห้ามีความสัมพันธ์มาโดยตลอด ลดความตึงเครียดและสร้างบรรยากาศแห่งความไว้วางใจ ทั้งสองฝ่ายได้จับมือบริเวณสะพานพรมแดนพร้อมเน้นย้ำความสำคัญของการรักษาความร่วมมืออย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศเรื่องการยุติการเสริมทัพหยุดกระทำการใดๆที่เป็นการสุ่มเสี่ยง นอกจากการพบปะโดยตรงแล้วช่วงเช้าวันเดียวกันเวลา เก้านาฬิกายังมีการพูดคุยผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ระหว่างพลตรีฮุยเอียงผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่สามกัมพูชากับผู้บังคับการกปชจต สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทั้งสองฝ่ายในการสร้างช่องทางการสื่อสารอย่างทันท่วงทีในสถานการณ์สำคัญ การยืนยันหยุดยิงครั้งนี้ไม่เพียงลดความขัดแย้งด้านความมั่นคงแต่ยังส่งผลดีต่อเศรษฐกิจการค้าชายแดนระหว่างจันทบุรีกับจังหวัดไพลินทั้งในด้านความเชื่อมั่นของนักลงทุนการค้าขายและการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอำเภอโป่งน้ำร้อนซึ่งถือเป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนที่สำคัญ ผู้นำฐานทั้งสองประเทศยังได้แสดงเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะผลักดันให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนสร้างสันติภาพที่มั่นคงและเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนชายแดนซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการผลักดันภูมิภาคนี้ไปสู่อนาคตที่สดใสและมั่นคงยิ่งขึ้น ทั้งนี้ไทยและกัมพูชาจะมีการนัดหารือต่อไปในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด